สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนวันนี้ก็สวัสดีจากตุรกีอย่างเป็นทางการนะคะ ครับ สวัสดีครับ พวกเราก็มาถึงตุรกีกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปบ้านพ่อแม่สลิมนะคะ เดี๋ยวไปเยี่ยมพ่อแม่กันเนาะ คือวันนี้ทั้งวันเลยเราเหนื่อยมาก เกดก็แบบอาการไม่ดีมากทุกคนแย่มาก คือเหมือนเราเดินทางมาไกลแล้วเรานั่งนั่งนานแล้วเกดก็ แบบกินแล้วเหมือนอาหารไม่ย่อยเรากินแล้วเราก็นั่งกินแล้วเราก็นั่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เดินอะไรเท่าไหร่ แล้วเหมือนมันแน่นท้องมันแบบกรดไหลย้อนแล้วเกดท้องด้วย
เออ
แล้วแบบมันพื้นที่กระเพาะมันก็จะแบบดันขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้ง่าย วันนี้เกดก็แบบเพลียทั้งวันเวียนหัวคลื่นไส้จะอ้วกอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยมากนะคะ
Bekle bekle.
ก็ แต่ก็ก็ดีขึ้นแล้วแหละ ได้นอนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรา ก็ไปบ้านพ่อแม่สลิมนะคะ พาคนร้ายไปหาคุณปู่คุณย่าเนาะเขาก็คิดถึงแล้วแหละ <laughs> เนาะ ใช่ไหมเขาได้
ใช่ครับ
จะไปหาคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ เออครับ
ว้า
<laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ
บายบาย
Ene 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 kim gelmiş kim gelmiş gel bakayım gel. Gel öp bak bir. Ene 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 dedesine. Dedesine gelmiş oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim kızım. Sen nasılsın?
İyi.
Çok yaşa.
<laughs>
Nasıl uydurdun be?
Hı. Oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
He?
Sağ ol.
Ne diyorsun sen?
Çok yaşa bakalım.
Gel oğlum gel gel. Ay.
Bitmedi.
Kim o? Hadi aşağıya gidelim. Hadi aşağıya gidelim. Kalk. Memeye gitme.
Sen de.
Anasına geçecek.
Oh yok yok götüreceğim ben sen gel.
Oo.
Gel gel ben seni şuraya göstereyim gel.
Sen de gel.
Gelsin buraya.
Ben de gel.
Miau de. Miau de. Miau de.
เมียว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 
Miau de. Miau de. Kara kedi. Oo, üç, üç tane dört tane oldular. Siz gördün mü? Hey. Gelin gelin kediler.
Nerede?
Attı mı?
Evet, tamam, tamam. Niye? Nasıl?
Ha. Nam nam nam.
Ben ben. Ben sana bak.
Ne ne ne.
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแตกลูกเดี๋ยวแตก
Sıcaktır baba.
สักดี
Değil, değil, değil mi?
Abdest al.
Sıcak değil değil mi?
Ne abdest al.
Sıcak olabilir.
Ne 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 ne.
Biraz sıcak baba.
Aa geldi.
Yok yok sıcak değil iyi.
Değil. Evet yapmasak geliyor.
Verdim ben de.
Yapıyor.
Al.
Bak buna da koy. ตบมือเข้ามาตบมือแป๊ะๆเย้
<laughs> Hadi lü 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 lü.
Oo, ağzının suyu da akıyor.
Niye sana dedi?
Mamam.
มา ม่า
Bir de salat salata ver. Salatada biber var mı?
Bu
Acı mı?
ama acı, acı yok.
Acı yok.
He? Geldi.
Hoppa. Hadi bakalım.
Hadi yat orada. Ne bekliyorsun?
Tek değil mi? Aferin. Aferin oğluma.
Evet.
Oo.
Dur sen.
อาหารเย็นวันนี้นะคะทุกคนแม่ทำไว้นะคะ ก็มีไก่อบนะคะ แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด แล้วก็มีสลัดมะเขือ
Al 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 al.
เทศแล้วก็
Al al.
มี
Al, al oğlum.
อันนี้เป็นซุปข้าวนะ คะใส่ซอสมะเขือเทศนะ
Al al.
คะ
Bak bak bak.
เกดกับโคไรออกมานั่งข้างนอกนะคะทุกคน เพราะว่าเขางอแงเขาง่วงนอนแล้วแหละปกติเป็นเวลานอนเขาที่ไทยนะคะ เขายังน่าจะยังปรับเวลาไม่ได้ เมื่อเช้าก็ตื่นตีห้าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ที่ไทยน่าจะประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ คือเป็นเวลานอนของเขาแล้วเขาก็งอแงง่วงนอน บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะกินผลไม้กันนะคะทุกคน เมื่อกี้ญาติลูกพี่ลูกน้องของซิลิมเขาแวะมาหาพวกเรานะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเยอะเมื่อกี้ <laughs> ก็กินชากินกาแฟอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เต็มบ้านเลย เราก็เลยแบบยุ่งๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปก็เดี๋ยว วันนี้นะคะ เกดก็มีผลไม้ไทยนะคะ มีเงาะกับมังคุดมาให้พ่อกับแม่ลองชิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินผลไม้กัน เพราะว่าตามธรรมเนียมคนตุรกีเนี่ยก็จะกินข้าวกินชากินกาแฟแล้วก็กินผลไม้กัน ซึ่งตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ เกดก็ง่วงมาก <laughs> เพราะว่าเวลาที่ไทยก็น่าจะประมาณตีสี่แล้วนะคะ จริงๆเป็นเวลาใกล้จะตื่นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเนาะ ต้องแบบปรับตัวใช้เวลาสักเป็นอาทิตย์นั่นแหละกว่าถึงแบบจะปรับตัวได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินผลไม้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินมังคุดก่อนนะคะทุกคน สลืมสักกี่บิ
Sarımsak gibi. Ama şeysi güzel, etrafının süslemeleri.
Açık.
Teşekkür ederim.
Şey koyma.
Bakalım bakalım. Neyle yeniyor? Elle mi yeniyor öyle?
Şeyle elinde yersin. Direkt ağzına at hepsini.
Ha böyle ha?
Yani,
Evet.
yani yiyebil, full hepsini yemesen de birazını ısır.
Dondurma yer gibi. Tadı tatlı mı? Tadı iyi mi?
Yaptı.
Nasıl baba? Beğendin mi?
Güzel mi?
Tatlı.
อ่ะให้แม่ลองชิมนะคะทุกคน
Olsa olmaz susam.
Suluca bir şeye benziyor da.
Şerefsizim ha. Sayın sen bir ya. Aa.
Neye benziyor lan?
Nasıl anne?
Yası yata.
Güzel.
Ya neye benziyor? Bir şeye benzettim de ben şeyin değil. Hepsini yemeği anlayamadım.
What? <laughs>
Ya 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 ya.
Hadi.
Dondurma, dondurma
Selim.
Ne? Yalan.
getirmişler sana dondurma.
Hadi bir, bir ısır bir. Isır.
Bir ısır.
Tatlı tatlı.
Yalancı.
Ye
Tatlı çok güzel.
Hı?
tatlı bir ye bakalım.
Ye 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 ye.
Hadi.
Kokuyor ondan. Sen dedin.
Ye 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 ye.
Ye bakalım. Aa ne güzelmiş bak.
Hmm.
Oo.
Oo.
Güzel mi?
Al.
Al da ye, al ye
Ha?
Beğendin mi?
güzel.
Aa, beğendin. <laughs>
Hoşuna gitti mi? Gel.
Beğendin değil mi?
Orada bak bak sikerim ne?
<laughs>
Hı.
Oh.
Çekirdeğini çıkar.
Aa, beğendin mi?
Beğendim. Şöyle yap bakayım, beğendin mi?
Yani.
<laughs> เกดก็ส่งของมาจากไทยด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดซื้อน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยมันจะแพงกว่าที่ส่งมาเนาะแล้วปกติเกดก็ส่งของมาจากไทยเนี่ยแทบทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ของก็เพิ่งมาถึงตามหลังเรามาเลยนะคะเรามาถึงของก็ตามมาแบบสองวันนะคะสภาพกล่องก็คือโดนกรีดมาแล้วแหละเพราะว่าทางกงสุลนะคะพอเข้ามาที่ตุรกีเนี่ยเขาก็จะเปิดกล่องดูว่ามันมีอะไรมีของผิดกฎหมายของห้ามนำเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือกล่องเนี่ยโดนเจาะมาแล้วนะคะเขาก็แปะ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  ปิดกล่องให้ใหม่ก็คือสภาพอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะเกดก็จะส่งผ่าน อี เอ็ม เอส World Thailand ทุกครั้งนะคะเวลาที่เกดส่งมาจากประเทศไทยนะคะ มันส่งด่วนแบบถึงไวมากนะคะ ของก็จะมีพวกของกินของแห้งนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเนาะ <laughs> ของโครายแหละที่เราใส่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ส่งส่งมาด้วยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ที่ไทยก็ไม่ไม่ได้แบบมีใครใส่อะไรเงี้ยก็เอากลับมาแล้วก็มีของที่แบบแฟนคลับเขาส่งมาให้โครายอย่างเงี้ยเกดก็เอามาทุกชิ้นเลยนะส่งมาแบบมีของเล่นมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเกดก็เอามาหมดเลยมีผ้าห่มผ้าห่มอะไรด้วยนะคะเกดก็เอามาหมดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าออกก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ไปเก็บก่อนนะคะ ห่วงยางเป็ดของโครายนะคะ <laughs> เราก็เอามาด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนะคะ เราต้องพาโครายไปเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเหล่าของกินต่างๆนานานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นสมุดนิทานสองภาษานะคะไทยอังกฤษเกดก็เอามาให้ไว้ให้โครายด้วยแล้วก็มีของกินนะคะทุกคนเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะแค่นี้ อันนี้ <laughs> ช้อนกลางนะคะเพราะว่าที่ตุรกีมันไม่มีช้อนแบบนี้เราก็เลยซื้อมาด้วย นี่ เป็นช้อนแบบราเมงแต่ว่าเราเอามาทำช้อนกลางนะคะเซลิมชอบ เราก็เลยซื้อมาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นของกินนะนี่กาแฟนะคะทุกคนเดี๋ยวเกดแกะให้ดูนะคะ แบรนด์กาแฟของเกดเองนะคะทุกคนเป็นกาแฟที่เกดกับเซลิมเนี่ยเราทำนะคะออกมาขายนะคะซึ่งเป็นธุรกิจแรกของเราสองคนเลยนะคะเป็นกาแฟดริป สำเร็จรูปนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดื่มกาแฟหรือว่าใครที่รักในการดื่มกาแฟนะคะอันนี้เป็นกาแฟดำนะคะ ก็ลองสั่งไปชิมดูได้นะคะเป็นกาแฟคั่วบดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นผงกาแฟแท้ซึ่ง ทุกคนสามารถดริปได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะคะเพราะว่า นี่เรามาเป็นซองแบบนี้นะคะหนึ่งซองในหนึ่งกล่องเนี่ยมีห้าซองนะคะก็คือเกดบรรจุในเยื่อกระดาษทรงกรวยนะคะเดี๋ยวเกดแกะให้ดูเลยนี่นะคะ แบบนี้ซึ่งเยื่อกระดาษนี้ผลิตมาเพื่อใช้สำหรับกาแฟเท่านั้นนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถฉีกออกนะคะ ฉีกเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ นี่แบบนี้นะคะก็จะเจอผงกาแฟแบบนี้ เนาะแล้วก็ไปวางไว้บนแก้วนะคะแล้วก็เทน้ำร้อนใส่แค่นี้ทุกคนก็จะได้ดื่มกาแฟนะคะกาแฟสด ซึ่งกลิ่นหอมมากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยคงความสดใหม่ของกาแฟเนี่ยบรรจุด้วยระบบไนโตรเจนนะคะซึ่งจะทำให้กาแฟเนี่ยยังคงความสดใหม่เหมือนแบบคั่วเองที่บ้านเลยนะคะ เกดก็อยากฝากคัพโซไว้ให้ทุกคนลองชิมด้วยนะคะสามารถสั่งได้ที่เพจนะคะแล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ คัพโซ ดอท ที เอช นะคะ <laughs> เปิดเพลงเหรอคะ ไหนเปิดอีกแล้วเปิดเพลงอีก เอาอีกอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เมื่อคืนนะคะเราก็กลับมาจากบ้านคุณพ่อคุณแม่ของสลิมนะคะประมาณตีหนึ่งกว่า คือหลังจากที่เรากินผลไม้กันเสร็จเนี่ยโคไลเนี่ยหลับตั้งแต่ก่อนกินผลไม้แล้วโคไลไม่ได้กินด้วยนะคะแล้วพอกินเสร็จเนี่ยเกดก็เลยไปหลับกับโคไลนะคะให้สลิมคุยกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดถึงกันเขาไม่ได้เจอกันแบบ เกือบครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก็เลยไม่ได้มีคลิปในช่วงต่อไปนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าเกดไปหลับนะคะกับโครายเขาก็คุยกันจนแบบตีหนึ่งกว่าแล้วสลิมค่อยมาปลุกเกดกลับบ้านกันนะคะโครายเนี่ยคือเหมือนเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยคุ้นชินกับคุณปู่คุณย่าเขาไม่ให้ค่อยให้อุ้มเขาให้อุ้มแบบ นาทีนึงสองนาทีเงี้ยเขาก็ไม่ให้อุ้มเขาก็จะมาหาเกดเขาก็จะติดเกดมากนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวเลยเนาะเด็กกันเนาะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็คุ้นชินนะคะเพราะว่าโครายเนี่ยเขาสนิทกับคนง่ายมากนะไปบ้านเกดไปแบบอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยที่บ้านเป็นร้านขายของใครมาซื้อของเนี่ย นางก็ให้เขาอุ้มไปหมดนะคะนางไม่ค่อยห่วงตัวเท่าไหร่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ <laughs> บ้านเราก็คือโล่งนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเขาลายรื้อเนาะมันมีต้นไม้มีอะไรตรงนี้เราก็ออกหมดให้มันโล่งๆนะคะเพราะว่าอยู่ในวัยซนอ้านั่นไงยังไม่ทันขาดคำอยู่ในวัยซนแล้วนะคะเดี๋ยวของไอ้ตรงชั้นกระจุกกระจิกอะไรที่เขาเอาเข้าปากได้หรือว่าที่แบบหล่นแล้วอันตรายเนี่ยเราก็จะต้องเก็บออกนะคะต้นไม้ตรงนี้ก็คือขิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้องสู่ขิดไปเรียบร้อยห้าเดือนนะเนาะไม่ได้มีใครมารดน้ำให้มันนะคะมันก็อยู่แต่ในบ้าน เสียชีวิตไปเรียบร้อยนะคะ <laughs> ครับ หืม มาเลย คนเท่ๆนะคะ ขี่ฮาร์เลย์เอ็นเงี้ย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 อ่ะบึ้นบึ้นเลย บึ้น บึ้น <laughs> เอ๊มามาหาแม่เร็ว ฟันโคไรเขากำลังจะขึ้นอีกนะคะทุกคนน้ำลายเขาไหลเยอะมาก เงี้ยๆอะไร อ่ะ จับมือกัน <laughs> ทำไมเป็นของเหลวเหรอ หืม คลายตื่นแล้วนะครับ กินข้าวครับ อืม เก่ง เก่งยังไง เยี่ยม <laughs> วันนี้เกดป้อนนะคะทุกคน ถ้ากินเองมันจะเลอะมาก แต่เกดไม่มีเวลานะคะ จะต้องล้างเขาล้างพื้นอะไรด้วยนะคะ ป้อนบ้างให้กินเองบ้างนะคะ สลับกัน แล้วแต่สะดวกนะคะ อืม ครับ อุ้ย เก่งจังเลย ตบมือ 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 เยี่ยมยังไง เก่งทำมือเยี่ยมด้วย เยี่ยม <laughs> เยี่ยมครับ นั่นแหละเยี่ยม
Like,
ไหนเยี่ยมมันป๊าป๊าเด้ป๊าป๊าทำเยี่ยมแล้วนู่น น่ะ
like, like, like,
ก็ได้จึ๊บ
like, like.
<laughs> คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปจากตุรกีอย่างเป็นทางการนะคะของพวกเราเนาะก็พาโคไรไปเจอคุณปู่คุณย่านะคะ ซึ่งเขาก็ดีใจแหละเพราะเขาก็คิดถึงหลานเขาเนาะโคไรก็เป็นหลานคนแรกเหมือนกัน คือครอบครัวเกตกับครอบครัวสลิมเนี่ย เกตเป็นลูกคนโตสลิมเป็น ลูกคนกลาง
Alo, alo.
แต่ว่าพี่ชายสลิมก็คือ
Alo, alo.
เหมือนเขาพิการเขาแต่งงานไม่ได้นะคะสลิมก็เหมือนเป็นลูกชายคนโตที่ได้ แต่งงาน
Alo, alo, alo.
แล้วก็มี หลานคนแรกก็คือโครายนะคะ ทั้งสองครอบครัวเลย บ้านเกตก็จะมีโค รายเป็นหลานคนแรก
Alo, alo.
บ้านสลิมก็มีโครายเป็นหลานคนแรกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เลยจะค่อนข้างเห่อนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราคงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด
Share, กด subscribe.
กด บ๊ายบา
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย.
ย